การตัดสินใจที่สำคัญ นายนพดล ปัทมะได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยเพื่อมุ่งเน้นไปที่การทำงานด้านกฎหมายและการพัฒนาคน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและอาจทำให้หลายคนตั้งคำถามเกี่ยวกับอนาคตทางการเมืองของเขา เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายนพดล ปัทมะได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เพื่อแจ้งข่าวการลาออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยโดยเขาได้กล่าวว่าผมขอลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยตั้งแต่วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อไปทำงานด้านกฎหมาย การพัฒนาคน และทำงานตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน การตัดสินใจนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเขาในการพัฒนาสังคมแต่ยังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนในมุมมองที่กว้างขึ้นอีกด้วย นอกจากนี้เขายังได้แสดงความขอบคุณต่ออดีตนายกรัฐมนตรีดอกเตอร์ทักษิณ ชินวัตรและคุณหญิงพจมานดามาพงศ์รวมถึงพรรคเพื่อไทยที่ให้โอกาสเขาในการทำงานในตำแหน่งนี้ เขายังได้ส่งกำลังใจไปยังเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกพรรคที่เคยทำงานร่วมกัน โดยหวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในงานที่ทำเพื่อประชาชน แต่คำถามที่น่าสนใจคือการลาออกครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อพรรคเพื่อไทยอย่างไรและอนาคตของนายนพดลในด้านกฎหมายและการพัฒนาคนจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมกันพูดคุยและแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์กันเถอะ